ตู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 อันยอง สวัสดีค่ะ เกดเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปรีวิว ของสะสมดาบพิฆาตอสูรเอง ทุกคนเห็นไหมตัวเล็กๆนั่นนะ ตุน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 แต่ว่าที่เปิดแบบซาวใหญ่มาตรงโต๊ะคอมตรงนี้นะคะ ก็เพราะว่าเกดจะเอาโมเดลทุกอย่างที่เป็นของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะมาไว้ตรงนี้ คือไม่ใช่แหละคือห้องของเยอะมาก แล้วก็แบบยังไม่รู้ว่าจะซื้อตู้โมเดลมาแล้วจะไปตั้งตรงไหนนะคะ ก็เลยเอามาตั้งตรงโต๊ะคอมแบบนี้นะคะ โอเค ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูจากอ่าของใกล้ตัวกันก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์อ่าจะบอกว่าไม่มีขายนะทุกคน อันนี้คือไม่มีขาย อันนี้คือ ดี ไอ วาย เอาเองนะคะอ่าเริ่มจากเจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้องมิจังนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น standee นะทุกคน ที่เป็นของแท้นะคะ อันนี้จะไม่ใช่ standee งานจีนที่แบบเป็นงานก๊อปจีนนะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นงานของเขาเลยเนาะ ก็เอามาติดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ คือจริงๆ อันนี้มันจะเป็นฐานแล้วก็แบบเป็นเสียบตรงนี้มันก็จะแบบตั้งได้นะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นงานของเขาเหมือนกัน จะไม่ใช่รูปที่ปริ้นมาจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าไม่ใช่รูปที่ปริ้นมาจากเครื่องปริ้นใดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานของเขาเหมือนกันนะคะ งานสติกเกอร์อันนี้นะเก๊ก็เอามาดัดแปลงนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ซึ่งได้ไอเดียมาจากกลุ่มนะคะ ก็พี่ๆในกลุ่มที่ได้ไปซื้อของนู่นนี่นั่นมานะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ได้ใช้อะไรน่ารักน่ารักแบบนี้คือดีมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเป็นงานกาชาปองกันก่อนเลยนะคะ งานกาชาปองนะคะ ก็จะมีเซนิสึนะคะ แล้วก็มีโอบาไนแล้วก็มีเป็นอ่าน้องเรโงคุหรือเคียวจูโร่ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเซนิสึกันก่อนเลยเนาะ เซนิสึนะคะ เกก็มีสองแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่จะเป็นสองแบบนะคะ จะมีสองเวอร์ชันนะ ถ้าเป็นของแท้นะคะ เขาก็จะมีเหมือนสลักด้านล่างนะคะ ว่าแบบมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งสองแบบอันนี้นะคะ ก็จะขนาดไม่เหมือนกัน ขนาดไม่เท่ากันนะคะ นี่นะคะ แต่เกชอบอันนี้มากเลย อันนี้เกก็ชอบเลย แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่านะคะ นี่เห็นไหม ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้องโอบาไนนี่ นี่นะคะ นี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งข้างใต้ก็สลักเหมือนกันนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ไม่สลักนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ได้มาในราคาประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทประมาณนี้นะคะจำไม่ได้แล้วเพราะว่า เอฟ มานานมากแล้ว แต่ถ้าแพงจริงๆเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะสองตัวนี้ rare item เลย บอกเลยว่าหาไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สามร้อยถึงแปดร้อย เก้าร้อย บาทเลยนะคะ ก็อยู่ที่เขาจะขายเท่าไหร่ หรือว่าแบบเปิดเสนอราคาอย่างเงี้ย เปิดเสนอราคาก็คือเหมือนประมูลนะทุกคน มันก็จะแบบแพงขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดเสนอราคากันนะคะ ทุกคน แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงพอสมควร อันนี้เก๊ก็จะมีสองงานนะคะ จะมีเป็นแบบเคียวจูโร่แบบหลับตา แล้วก็หลับตาข้างเดียวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งสีก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ นี่ ด้านล่างก็ยังสลักเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ งานต่อมานะคะก็จะเป็นงานเกาะกล่องนะคะ ซึ่งงานเกาะกล่องก็จะกำลังนิยมกันเลยนะคะ หาก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ ถือว่าเป็นงานที่แบบไม่ค่อยหายากสักเท่าไหร่นะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นน้องเซนิสึนะคะนี่เซนิสึจะมีหลายเวอร์ชันมากเลยนะ แต่ว่าเกดได้มาในเวอร์ชันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้มาในราคาประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะ เกาะกล่องยังไงจริงๆมันจะมีกล่องของเขานะ แต่ว่าเกดเอาไปตั้งอยู่ตรงนู้นเห็นไหมสีเหลืองๆตรงนู้นเห็นปะนั่นแหละอ่ะก็จะแบบตั้งนี้มันก็จะเป็นเกาะกล่องแบบนี้นะคะ นี่น่ารักมาก detail คือสวยมากทุกคนเห็นปะ detail เขาแบบดีมากเลยนะ แล้วก็ด้านล่างก็คือ paint ดีอ่ะหน้าตาน้องก็คือโอเคมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องน้ำหนักก็คืออยู่ในพอดีก็คือมีน้ำหนักอ่ะไม่ได้เป็นพลาสติกที่แบบกองแกงอะทุกคน ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวที่แบบหายากแล้วแล้วก็ราคาแพงมาก อันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย นะคะ ถึงประมาณเกือบพันเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้องเคียวจูโร่นั่นเองค่ะ หรือว่าเรนโงคุนะคะ ก็งานก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะแบบเผื่อใครที่แบบตัดสินใจอยากซื้อแต่ไม่รู้ว่าได้มาแล้วงานจะเป็นยังไงจะเนี้ยบแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คลิปนี้ก็อาจจะช่วยในการตัดสินใจได้นะคะ เพราะว่างานดีมากจริงๆ คือแบบซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าสวยมาก โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องมิดจังนี่น่ารักมาก เห็นไหม นี่ก็เริ่มจะมาเก็บงานน้องมิดแล้วนะคะ เพราะว่าน้องก็คือเข้ากับโต๊ะคอมมาก เพราะว่าโต๊ะคอมเกตก็คือเป็นสีชมพูเนาะ ก็เลยกะว่าจะเก็บน้องคนนี้นะคะ แบบเยอะๆเลยนะคะ อุ้ยยุงตอมหน้าทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ standee นะคะ ก็คือสาเหตุก็คือไม่รู้จะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจกาชาปองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบหิ้วๆน้องแบบนี้นะทุกคน เห็นปะ ก็จะมีเนซึโกะจัง ทันจิโร่ มีเซนิสึ มีกิยู แล้วก็มีน้องคนนี้แกจำชื่อไม่ได้อะทุกคน ใครจำชื่อน้องได้ช่วยบอกหน่อยนะคะทุกคน นี่ งานก็คือน่ารักมาก งานดีแบบงานละเอียดมากเลยนะคะ เห็นไหม นี่นะ แล้วก็อันนี้กิยู ว้าย น่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้เซนิสึนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือเกณฑ์หาตัวเซนิสึที่เป็นแบบพวงกุญแจแบบนี้ไม่ได้ก็เลยเอามาต่อแบบนี้เอาเองนะคะ แล้วก็มีทันจิโร่ แล้วก็มีเนซึโกะจัง นี่น่ารักมากเลย นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอห้อยมามันก็จะเป็นอะไรแบบยาวๆอย่างนี้นะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นพวงกุญแจอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่เลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน น้องก็จะแบบดุกดิกดุกดิกได้แบบอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะ หรือว่าแบบดุกดิกหัวอย่างงี้ก็ได้นะทุกคน อย่างนี้นะคะเวลาห้อยอ่ะก็จะมีความแบบกองแกงนิดนึงแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบ เออ อันนี้ก็ไม่เอา tag ออกนะทุกคน feel เหมือนแบบเล่น squishy สมัยก่อนก็ไม่เอา tag ออกนะ เออ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ มีโบติดด้วยเห็นปะ คือแบบน่ารักมากเลยอะแล้วน้องก็คาบไม้ไผ่ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็มีเคสโทรศัพท์อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น standee คนละแบบ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นเซนิสึนะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ก็คือเหมือนทำแล้วก็มาตั้งโชว์ไว้เฉยบางอันเกสอาจจะไม่ได้บอกราคานะคะ เพราะว่าแบบจำไม่ได้ แต่ว่ารวมๆก็คือจะอยู่ที่ราคาประมาณ สามร้อยถึงหนึ่งพัน ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงาน standee กันนะทุกคน โอเค standee ตัวแรกนะคะ อันนี้เกสก็ได้มาในราคาประมาณ สี่ร้อย สามร้อย กว่าบาทนะคะ จะเป็น standee อันเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีน้องโอบาไนกับเซนิสึนะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือเหมือนเป็นความคิดของเขาอะค่ะ เขาก็จะเขียนมาเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะทุกคน แต่ว่าเกดอ่านไม่ออก ใครอ่านออกก็คือคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ คือแบบเขาจะเขียนแบบอย่างเงี้ยตัวเล็กๆอยู่ด้านในด้วย ดูสิ นี่งานดีมาก ใครที่แบบอยากเก็บอะไรน่ารักน่ารักเป็น standee ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากจริงๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงาน standee เหมือนกันของเซนิสึนะคะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยปกตินะคะ แล้วก็นี่ เป็นแบบนี้น่ารักมาก แล้วก็มีน้องนกอยู่ข้างบนด้วยแก นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นงานของโอบาไนกับน้องมิจัง น่ารักมาก ดูสิ คือสองคนนี้เขาเป็นคู่กันนะทุกคน เห็นปะ คือแบบงานดีมาก ด้านหลังเรียบๆปกตินะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานเดียวกันกับที่ติดเคสโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นพวงกุญแจ อันนี้ก็จะเป็นเซนิสึนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างราคาสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีหลายแบบนะที่เกตมีก็คือจะมีเซนิสึแล้วก็มีเรนโงคุนะคะ แต่ว่าห้อยกระเป๋าไว้อยู่เนาะ จะมีเรนโงคุ มีอิโนสุเกะ เซนิสึ เนซึโกะ แล้วก็ทันจิโร่นะคะ นี่ก็จะมีหลายแบบมากๆนะคะ นี่คือแบบงานดีน่ารักมากเลยนะทุกคนอันนี้เกตได้มาในราคาประมาณอ่าห้าร้อยกว่าบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในงานข้างบนกันดีกว่า ก็คือยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนะคะทุกคน มีความอลังการงานสร้างมากๆ แล้วก็มีตัวที่แปลกปลอมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเซตนะคะ ก็จะได้มาเป็นเซตเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเซนิสึนั่นเอง นี่นะคะก็จะเป็นเซนิสึนะคะทาดา งานก็คือน่ารักมากเลยนะ อันเนี้ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นทันจิโร่นี่นี่นะคะก็จะเป็นทันจิโร่นะคะ นี่งานแบบงานน่ารักมากดูสิ น้องแบบเก็บ detail ยันต่างหูเลยนะเห็นปะแบบตั้งหูก็คือแบบเก็บ detail ด้วยอะนิดนึงอะเออ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องเนของเรานะคะ ก็คือน้องเนซึโกะจังนี่น้องก็จะแบบตาสีชมพูนะคะ ผมก็จะเป็นอะไรทำนองนี้นะคะ ทุกคนคืองานดีมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิวนะคะ น้องกิวนะ นี่น้องก็จะแบบตาออกอาหมวยนิดนึงนะคะ ตาตีตี ต่อไปนะคะก็จะเป็นอิโนสุเกะนะคะ นี่ก็จะเป็นหัวหมูแบบนี้เลย น่ารักมากๆ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วงงว่าเอ๊ะแบบพี่เกดสะสมอะไร คือแบบหนูไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปดูได้นะคะ เป็นอนิเมะที่แบบดีมากทุกคนคือสนุกมาก ตอนนี้ก็มีใน Netflix นะคะ แล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยเนาะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ แนะนำว่าให้ดูใน Netflix ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยไปหาภาพยนตร์ดูนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น Netflix แล้วก็เป็นภาคต่อก็คือเป็นภาพยนตร์นั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเกดจะเอาลงมาให้ดูทีละตัวแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพังพินาศนะคะทุกคน ตัวแรกนะคะก็จะเป็นน้องเนซึโกะนั่งหย่องแบบนี้เลย น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่แบบเบาๆนะทุกคน ไม่ได้แบบหนักขนาดนั้นนะคะ นี่น่ารักมาก ใครที่แบบ ใครที่แบบกำลังคิดจะซื้อก็แบบว่าซื้อเลยนะ คือแบบ detail ยันใต้ตูด คือปกติถ้าแบบ detail ไม่ดีก็คือจะเป็นแบบงานเรียบๆไม่มีลายอะไร แต่อันนี้คือแบบสลักยันตูด น้องสามารถเอนหัวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะให้น้องกดคอลงก็ได้ คือมันสามารถขยับตรงนี้ได้นะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นงานจีน ทุกคนอันนี้คือเกดหลงซื้อมา คือตอนนั้นก็แบบไม่รู้ไงดูไม่เป็นว่าแบบอันไหนของแท้ของปลอมนะคะ ก็เลยหลงซื้อน้องมา แต่ว่างานน้องก็คือโอเคมากๆเลยนะคะ นี่งานดีไม่รู้ว่าใช่ของแท้หรือเปล่านะ แต่ว่าทุกอย่างมันดีมากเลยนะคะ นี่ นี่ถ้าเป็นงานดอยจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนทาดา คือเราจะสังเกตเมื่อกี้คือฐานอันนี้จะเป็นใสๆ แล้วก็แบบเป็นอันเล็กๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นงานสีขุ่นนะ แล้วก็น้องเซนิสึอันนี้นะคะ ก็จะมีนกอยู่บนหัวด้วยเห็นไหมน่ารักมากเลย ดีดีดีต่อไปนะคะก็จะเป็นงานกาชาปองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานกาชาปองแบบเรงโงคุแบบนั่งนะคะ ทุกคน นี่หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถาดก็คือจะมีลายด้วยนะ ถ้าแกะออกมาก็คือจะมีลายด้วยนะ นี่ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะราคาอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะคะ ไม่ได้แพงมากนะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานกาชาปอง ไม่ใช่กาชาปองแต่อันนี้จะเป็นงานกล่องสุ่มนะคะ ทุกคน อ่ะ แต่ว่ามันก็มีขายแบบว่าที่เขาสุ่มมาแล้วสำเร็จมาแล้ว เออ แกะมาดูแล้วเป็นตัวอะไรเขาก็มีมาขายเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็ไปซื้อแบบสุ่มมาเลยนะ แล้วก็มาลุ้นว่าได้อะไรก็ได้เป็นน้องทันจิโร่นั่นเอง สำหรับกล่องนี้นะคะ ก็จะมีน้องเนซึโกะ มีอิโนสุเกะ มีกิยู มีทันจิโร่นะคะ แล้วก็มีเซนิสึด้วยนะคะ ซึ่งเกก็ได้น้องทันจิโร่มา อันนี้นะคะก็น่ารักมาก อันนี้จะเป็นงานเกาะสายชาร์จนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก น้องแบบร้องไห้แงๆด้วยแก คืออันนี้ก็ได้มาในราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าแพงก็เกือบสี่ร้อยนะอันเนี้ย อันนี้คือนำเสนอมาก ถ้าดูอะไรเอ่ยอยู่ในกล่องไปก็จะจำได้นะคะ ก็คือนี่เลย น้องเซนิสึแมวเหมียวของเรานั่นเอง นี่มีหางด้วยนะคะทุกคน detail ก็คือดีมาก อันนี้ก็คือเคยรีวิวไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หกร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นงานพลาสติกประกอบนะคะ นี่ก็ไม่กองแกงนะ งานถือว่าโอเคมาก อันนี้จะเป็นงานที่ประกอบเองติดสติกเกอร์เองหมดเลยนะคะ เกก็ใช้เวลาประกอบค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ประกอบยากนะคะทุกคน detail คือดีมาก คือแบบ ทุกอย่างคือแบบเป็น detail ไปหมดเลยทุกคน แบบดีมากๆเป็นพลาสติกนะคะแอบก้องแกงนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเป็นพลาสติก อืมดาบก็เสี่ยงหักมากเพราะว่าค่อนข้างงงแงงเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ได้มาในราคา หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะประมาณ พันหนึ่ง พันสองร้อย ประมาณนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นงานที่ทุกคนทั่วไปก็คือเห็นนะคะก็อันนี้นะคะนี่เลยคุ้นเคยกันดีเพราะว่าของแบรนด์นี้ก็คือทำมา อ่าหลายตัวละครเช่นกันนะคะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่เห็นไหมเห็นยี่ห้อปะมันจะมีชื่อยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะคะนี่ก็มีหลายตัวละครก็คือทำมาที่ไม่ใช่แค่ดาบพิฆาตอสูรก็จะมีเป็นพวกแบบดิสนีย์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะนี่ก็จะเป็นเซนิสึแบบสีแบบซีดๆหน่อยนะคะนี่ detail แบบ น่ารักมากแต่ว่าเวลาซื้อต้องดูดีๆนะเพราะว่าบางทีมันก็มีของปลอมเหมือนกันนะคะ นี่น้ำหนักก็ดีมากเลยนะคะอันนี้ก็ได้มาในราคาประมาณแบบ หกร้อยประมาณนี้หกร้อยกว่าบาทนะคะหกร้อย เจ็ดร้อยประมาณนี้เนาะต่อไปนะคะก็จะมีงานน้องเนนะคะก็เป็นงานเดียวกับเซนิสึเมื่อกี้เลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยเกจะมีสองสีนะอันนี้ก็คือจะเป็นสีเซนิสึที่เกให้ดูไปเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นสีปกตินะคะก็คือเป็นสีเข้มแบบนี้เลยนะคะก็สีจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะแต่ว่าส่วนตัวเกชอบสีนี้มากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบดู rare item ดีนะคะทุกคนคะสวยมากค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ detail ดีมากแล้วก็น้ำหนักกำลังดีเลยนะคะก็ค่อนข้างหนักแต่ว่าก็คือโอเคเลยอะมันหนักหัวเว้ยทุกคนเพราะว่า detail มันแน่นนะมันไม่กองแกงนะคะทุกคน ทันจิโร่นะคะเกก็มีสองแบบเหมือนกันนะคะก็จะมีเป็นนี่เลยค่ะก็จะมีเป็นสีเข้มแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ มีเป็นสีอ่อนนะคะนี่ เป็นสีแบบซีดๆแบบ rare item ดีๆสวยมากทุกคน นี่ detail ก็คือใช้ได้เลยนะสวยมาก ใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบดีมากๆเลยนะคะสำหรับอันนี้ก็เก็บสะสมได้ดีมากเอ้ยแกชอบสีผมมากเลยคือแบบเขามีการไล่โทนสีด้วยนะคะคือสวยมากๆเลยเนาะแล้วก็มีอยู่ด้านในคอมตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเกจะถือกล้องให้ดูเนาะนี่นะคะทุกคนเห็นไหมอันนี้จะไม่ใช่งานแท้นะคะจะอยู่ด้านในเป็นแบบหัวดุกดิกนะคะมีเนซึโกะจังเนซึโกะก็จะหน้าตาแบบพิลึกกึกกือนิดนึงมีทันจิโร่นะคะแล้วก็มีอิโนสุเกะนะคะอยู่ตรงนี้ ไม่รู้เห็นกันไหมอะทุกคนคือสายมันก็บางอยู่นะนี่แล้วก็มีโปสการ์ดด้วยนะคะนี่แล้วก็แต่ก่อนเกดชอบแมวตัวนี้มากก็เลยแบบมีสะสมมาบ้างแล้วก็มีตุ๊กตาตัวนี้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็ราคาแพงมากประมาณแบบเกือบ เจ็ดพัน นะคะทุกคนโอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่อยากให้เกรซทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เกรซด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเกรซทำคลิปต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย